และแล้วเช้าวันต่อมาก็มาถึงพวกแก๊งกำลังนั่งอยู่ในทะเลทรายขณะที่โกคูตื่นขึ้นโดยจำอะไรไม่ได้ในคืนก่อนหน้าเลยเขาถามว่ากระบองวิเศษอยู่ที่ไหนซึ่งยำฉานำทางเขาไปยังปราสาทที่พังทลายขณะที่เด็กชายวิ่งตรงไปยังเศษซากที่ทรุดโทรมแก๊งนี้ก็ต้องแยกย้ายกันเพราะดราก้อนบอลจะใช้ไม่ได้ไปอีกหนึ่งปียำฉาและบลูมาคิดว่าจะไม่ได้รับความปรารถนาซะแล้วพวกเขาจึงตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่เมืองด้วยกัน พวกเขาขอให้โกคูไปด้วยกันแต่โกคูปฏิเสธโกคูวางแผนที่จะไปฝึกวิชากับผู้เฒ่าเตาโกคูบอกว่าเราควรตามหาดราก้อนบอลด้วยกันหลังจากหนึ่งปีผ่านไปแต่ยำฉาและบลูมาไม่ต้องการมันอีกต่อไปแล้วเพราะความปรารถนาของทั้งสองเป็นจริงแล้วโกคูต้องการดราก้อนบอลสี่ดาวคืนแต่ไม่รู้ว่าจะหามันได้อย่างไรบลูมาจึงให้ดราก้อนเรดาร์แก่เขาขณะที่กล่าวคำอำลากันทุกคนสัญญาว่าเราจะพบกันอีกในสักวันหนึ่ง ยำฉาบลูมาปูอานและอูรอนออกเดินทางด้วยยานของยำฉาขณะที่โกคูขึ้นขี่เมฆสีทองบินออกไปโกคูกล่าวว่ามีผู้คนมากมายที่อยู่บนโลกนี้แล้วบทจักรพรรดิปีลับก็จบลง